กระแสความนิยมในการเรียนกวดวิชาของเด็กไทยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะระบบการศึกษาที่มุ่งเน้นการชี้วัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาด้วยตัวคะแนน ได้สร้างความเครียดและความกดดันให้ผู้เรียน ที่ต้องเผชิญกับภาวะแข่งขันเพื่อให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีกว่า โดยไม่อาจจะพบความชอบ ความถนัดหรือความสุขจากการเรียนได้ แม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความนิยมในการเรียนกวดวิชานั้นลดน้อยลงเลยค่ะ ในทางกลับกันเด็กๆมีเวลาในการกวดวิชาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ พวกเขาจะเน้นไปที่การเรียนคอร์สของการสรุปเนื้อหาและเทคนิคในการทำข้อสอบ นั่นก็เพราะพวกเขาหวังว่าจะได้คะแนนที่ดีที่สุดจากการสอบครั้งต่อไป นายพัชรพันธ์นักเรียนคนหนึ่งที่เคยผ่านการเรียนกวดวิชามาก่อน ซึ่งจนถึงตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เรียนกวดวิชาอีก โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้รับความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่รู้สึกเหมือนเป็นการเรียนเพื่อไปทำข้อสอบมากกว่า
ไปเรียนพิเศษเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันคือการเหมือนกับว่าการเป็นการโกงข้อสอบอย่างหนึ่งนะผมรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่า กวดวิชาบางที่เนี่ยมันไม่ได้สอนของคอนเทนต์เนื้อหาของของ ความรู้แต่มันเป็นการสอนคือการตัด choice การสอนวิธีการทำข้อสอบว่าจะทำยังไงให้ได้ให้ตอบถูกทำยังไงให้ได้ได้มีคะแนนเพิ่มมันเป็นการลัดเลาะของการเรียนรู้คือมันลัดจนมันมันไม่เห็นทางหลักอะพี่มันคือลัดหมดเลยอะครับว่าก็เหมือนการใช้แบบเรียนสำเร็จรูปส่งให้เด็กโดยที่ว่าเด็กไม่ได้เปิดเนื้อหาหรอกก็คืออาจารย์เนี่ยสรุปมาหมดแล้วว่าถ้าจะมีโจทย์แบบนี้เธอจะต้องตอบอย่างไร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 แค่นั้นเองมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้ความรู้เนื้อหาสาระที่แท้จริง
หลักสูตรการศึกษาบ้านเราทุกวันนี้ยังคงเน้นการเรียนแบบท่องจำ ให้นักเรียนจดจำเพื่อไปทำข้อสอบ ทำให้หลายคนเบื่อห้องเรียน เบื่อโรงเรียน และกลายเป็นเด็กหลังห้อง ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้ตอบโจทย์การเข้าถึงธรรมชาติการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่ต่างก็มีความรักความชอบและความถนัดที่แตกต่างกัน แล้วจะสามารถพัฒนาบุคลากรของประเทศได้อย่างไร
นี่ปัญหาคือบางครั้งจบมัธยมปลายหรืออยู่มหาลัยยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนเลย ไม่รู้ว่าตัวเองรักชอบ และต้องการไปไหนเนี่ยซึ่งอันนี้ถือว่าผิดทิศทางนะ เราจะต้องให้เด็กค้นพบตนเองแล้วเราสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็ก ที่เขาชอบที่เขารักและเขาจะเรียนอย่างมีความสุข แล้วครูก็จะเปลี่ยนเป็นครูที่เอื้ออำนวยให้เด็กได้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขเปลี่ยนใหม่เลยก็คือว่าไม่ใช่วัดเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการแบบท่องไปสอบในปัจจุบันนะครับแต่จะต้องไปดูเขาเรียกว่าผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้อื่นๆที่เกิดกับตัวเด็กจริงๆไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิต เรื่องจิตอาสาเรื่องเรื่องทักษะการการเรียนรู้ทักษะการทำงานคุณธรรมจริยธรรมต้องไปดูที่ที่นั่นเลย แล้วส่วนของวิชาการเป็นส่วนประกอบนะไม่ใช่แค่ไป ไปแค่สอบอะสอบแล้วได้ใบแต่ว่าไม่มีความรู้ จริงๆมันก็ มันก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ได้สร้างคุณภาพของของพลเมืองและสังคมที่แท้จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เปลี่ยนกระบวนการใหม่อย่างที่เราเสนอเนี่ยก็คือเราเสนอให้มีหลักสูตร ที่หลากหลายกระจายการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อรองรับความหลากหลากหลายตามศักยภาพที่เด็กเขาอยากจะเรียน
อย่างไรก็ตามการจะพาประเทศไทยก้าวพ้นจากวิกฤตทางการศึกษานี้ได้ ทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันผลักดันให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม นอกจากจะไม่ต้องคร่ำเคร่งกับการสอบแข่งขันแล้ว ยังช่วยให้ผู้เรียนมีความสุข มีแรงบันดาลใจในการที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนและสังคมต่อไป ตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน